เอา จะทำอะไรกันยาม เอา เอา ยาม เอาอะไรเข้าบ้านมาอีก ฮะเร็ว จะเอากันแล้ว หมดสอ พาใครมาเข้าบ้านมาอีกยาม เอาเอา เร็ว เอากันแล้วเอากันแล้ว ใครเข้ามาในบ้านเขาไม่ได้หรอกยามเนี่ย เร็วยามเร็วเร็วเร็วไล่ออกเร็ว ไล่หนีไล่หนี เร็วเร็วเร็ว ไล่ไล่ เอาเอาใส่กันแล้วยามเร็ว เร็วยามเร็วเร็วเร็ว ใครมาเข้ามาในบ้านไม่รู้นี่ ยามไล่อย่างเดียวเลย เร็ว เร็วไล่เร็ว เร็ว เร็วยามเร็ว เอาเร็วยาม ยามกำลังจะผลักดันออก แต่ใจยังไม่กล้า เจอสายเถื่อนโหด เอาเร็วยามเร็ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตามไหมตามไหมไปไหมตาม เอาเขาหนีเราจังเหียกเนาะ เร็วยามเร็ว เขาหนีเราจังปากเตี้ย